อ่าเอามาอีกทีนึงเอามาอีกทีนึง อ่า อาการแบบนี้ อ่าเพื่อนๆคิดว่าเกิดจากอะไรครับ ให้เดาคำตอบเอาไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยในตอนท้ายคลิปนะครับอาจจะหักมุมนิดหน่อยนะครับ หรือว่าบางท่านก็อาจจะ เดาได้ถูกนะครับ ดูใหม่อีกทีหนึ่ง อ่าครับ ลักษณะอาการนี้นะครับ อ่ามันมีสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุที่หนึ่งนะครับสาเหตุที่หนึ่งนะครับก็จะมีช้อยให้เลือกนะครับสาเหตุที่หนึ่งก็คือไฟไม่พอนะครับสาเหตุที่สองก็คือ สายดินไม่แน่นนะครับอันดับที่สามก็คือ ขั้วแบตเตอรี่หลวมขึ้นเกลือนะครับไม่แน่นนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับก็คือตัว ไดสตาร์ทนะครับหรือว่ามอเตอร์สตาร์ทมันอืดนะครับ เพื่อนๆคิดว่าสาเหตุเหล่านี้ มีข้อไหนที่น่าจะเป็นสาเหตุได้บ้างนะครับ ให้เดาคำตอบมาเลยนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับผมจะเฉลยท้ายคลิปนะ <laughs> วันนี้ก็ จะมีสาระความรู้ดีมาฝากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไขข้อ ข้องใจนะครับ ระหว่าง อาอาการนี้เป็นที่แบตเตอรี่ไม่พอไหมนะครับไฟไม่พอหรือเปล่านะครับแล้วเรามีวิธีการตรวจเช็คยังไงนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็สามารถตรวจสอบได้เบื้องต้นนะครับโอเคเดี๋ยวจะพาดูนะครับ วิธีการทดสอบก็เปิดกุญแจนะครับเปิดกุญแจสวิตช์ออนให้ไฟโชว์ที่หน้าปัดนะครับ แล้วก็แล้วก็นะครับ ให้เปิดไฟฉุกเฉินนะครับกดปุ่มไฟฉุกเฉิน หรือว่าถ้ามีแตรด้วยยิ่งดีนะครับถ้ามีแตรนะครับกดแตรด้วยนะครับกดไฟฉุกเฉินปุ๊บแล้วก็บีบแตรยาวค้างเอาไว้เลยนะครับบีบแตรยาวให้สังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟสีเขียวเอาไว้นะมันกระพริบ มันจะย้อนแย้งเข้าที่หน้าโทรศัพท์นะครับ แล้วเราก็สังเกตที่ไฟสีแดงนี้นะครับไฟที่มันเป็นไฟ ค้างโชว์เนี่ยนะครับสีแดงนะครับ ถ้า มันไม่กระพริบนะครับมันไม่วูบวาบนะครับแสงไฟสีแดงตรงนี้มันไม่วูบวาบ ก็แสดงว่าไฟแบตเตอรี่มันเพียงพอนะครับ ถ้าคันไหนที่มีแตรก็บีบแตรร่วมด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับพูดง่ายๆก็คือ ถ้าไฟแบตเตอรี่ไม่พอนะครับ แตรมันก็จะไม่ดังไฟสีแดงนี้นะครับไฟสีแดงตรงนี้นะครับ มันก็จะกระพริบวูบวาบนะครับไฟมันจะตกนะครับพูดง่ายๆไฟมันจะตกนะ แล้วก็จะออกอาการนะครับ ถ้าถ้าไฟแบตเตอรี่มันไม่พอนะครับ วิธีทดสอบอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาที่เราสตาร์ทอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับสตาร์ทอย่างนี้นะครับ เหมือนกับไฟแบตเตอรี่ไม่พอสตาร์ทแบบนี้นะครับ ประมาณ ห้า ครั้ง หก ครั้งนะครับ ไฟมันก็จะหมดนะครับ ไฟหมดทันทีนะครับ ก็จะสตาร์ทไม่ได้เลยนะครับอ่านะครับ เห็นไหม <laughs> บทจะง่ายก็ง่ายนะครับ อันนี้ก็คือตัวมอเตอร์สตาร์ทมันอืดนะครับ ถ้าเราสตาร์ทแบบนี้นะครับ ห้าหก ทีนะครับ แบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่ไม่ดีไฟมันก็หมดนะครับ ถ้าออกอาการอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย มันจะไม่อืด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 อยู่แบบนี้ได้นะครับ นี่ก็สตาร์ทมาหลายรอบนะครับ นะนะครับ ไม่หมดสักทีนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันดี คันนี้นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่กิ๊กกิ๊กนะครับ ระบบสายไฟสายกราวสายดินขั้วแบตอะไรทุกอย่างนะครับ ดีแท้แน่นอนนะครับ แต่ว่ามีตรงที่ตัวมอเตอร์สตาร์ทนะครับ หรือว่าไดสตาร์ทตรงเดียวอ่าตรงนั้นที่เดียวนะครับ ที่ไม่ได้ทำสรุปนะครับ สรุปคันนี้ก็คือตัวมอเตอร์สตาร์ทหรือว่าที่ที่เราเรียกว่าไดสตาร์ทเนี่ยครับ มันอืดนะครับ ก็จัดการด้วยการถอดออกมาล้าง หรือว่ามาเช็ค ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็เปลี่ยนนะครับ ถ้าชื่นชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube นายช่างรถไถนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ